ข้อพระคัมภีร์แห่งแรกที่บันทึกว่าคริสตจักร แห่งแรกในพระคัมภีร์อยู่ที่ไหน แล้วศัพท์ในภาษากรีกของคำว่าคริสตจักรคืออะไร มีความหมายว่าอย่างไร คำตอบข้อพระคัมภีร์แห่งแรกที่บันทึก คำว่าคริสตจักรไว้นั่นก็คือในมัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 18 ซึ่งมาจากศัพท์ภาษากรีก คือคำว่า ecclesia แปลว่า ชุมนุมชนที่ถูกเรียกออกมา คำถามที่สอง ข้อพระคัมภีร์ที่ บอกเราว่าเราเป็นอวัยวะของพระกาย มีที่ไหนบ้าง ยก สักหนึ่งข้อ และลักษณะของอวัยวะ ที่ปกติ ที่ควรจะมีนั้นเป็นอย่างไรบ้าง คำตอบ ที่สอง ข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวว่าเราเป็นอวัยวะของพระกาย มีบันทึกไว้เช่นในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 5 แล้วยังมีเอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 25 เป็นต้นนะครับ แล้วในฐานะที่เราเป็นอวัยวะที่ปกตินั้น เราควรจะมีลักษณะอะไรบ้าง เช่นนะครับหนึ่งก็คือเราต้องมีชีวิตหรือว่ามีชีวิตชีวา สองต้องมีการใช้งานสามมีการร่วมประสาน สี่ถูกรวบรวมไว้ด้วยกัน ห้าไม่แยกจากกัน เป็นต้นนะครับ คำถามที่สาม ข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าอย่าได้ละทิ้งการประชุมของเราเองบันทึกไว้ที่ไหน แล้วประโยชน์ของการประชุมมีอะไรบ้าง คำตอบในเฮบรายบทที่ 10 ข้อ 25 กล่าวว่าอย่าได้ละทิ้งการประชุมของเราเองเหมือนอย่างบางคนที่ทำจนเคยชินนั้น แต่จงเตือนสติซึ่งกันและกันและให้มากยิ่งขึ้น ในเมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าวันเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว ประโยชน์ของการประชุมนั้น เช่น ทำให้มนุษย์ อย่างเราซึ่งเป็นผู้เชื่อนะครับในฐานะที่เป็นอวัยวะของพระกายมีชีวิตชีวา แล้วก็ทำให้วิญญาณของเราฟื้นชื่นขึ้น ต่อมาการประชุม มีประโยชน์ต่อเรานะครับทำให้เราได้รับการหล่อเลี้ยงฝ่ายวิญญาณ แล้วก็ถูกก่อสร้างฝ่ายวิญญาณถูกกระทำให้สำเร็จ และสุดท้ายนะครับสำเร็จพระประสงค์ของพระเจ้านี่ก็คือ ประโยชน์ที่เราได้รับจากการประชุมเป็นต้นนะครับอาเมน